สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องเราทุกๆคนนะครับ วันนี้นี่ ของเข้าเยอะนะครับ ก็เลย ต้องทำเป็นสองคลิปนะครับ เพราะคลิปเดียวเดี๋ยวมันจะยาวนะครับ ใครที่ ยังไม่มี คิว อาร์ Code นะครับ ยังไม่มี ไลน์ของบ้านกูมีดีนะครับ คุณต้อง แอดไลน์แล้วล่ะนะครับ ถึงจะคุยเรื่องพระกันรู้เรื่องนะครับ เอาครับ วันนี้เนี่ยเป็นวัน เป็นวันของพระขุนแผนนะครับ ผมจะหยิบให้ชมแบบนี้นะครับ เป็นวันของพระขุนแผน นี่ครับ พระขุนแผนองค์นี้สวยมากครับ นี่ครับ สวยมาก อายุอานามนี่ต้องเอาปีห้าร้อย สองพันห้าร้อยตั้งเลยนะครับ พระสวยจัดมากครับ ผมอยากให้คุณชมนะครับว่าพระสวยจัดขนาดไหน นี่ครับ พระสวยจัดมากนะครับ แบบนี้หน้าตานะครับ เดี๋ยวเรามาลงกล้องกันนะครับ แต่ว่าให้ดูความสวยก่อนนะครับ เนื้อหนังมังสาถูกต้องตาม ตำรับตำราทุกสิ่งอย่างนะครับ ภาพทั้งคราบกุคราบอะไร ต่อมีอะไรนะครับ มวลสารเต็มเปี่ยมเลยครับ องค์นี้พระสวยมากนะครับ มีเนื้อหาที่ เรียกว่าแกร่งเก่าจัดสวยจัดเลยนะครับ เป็นเนื้อดินคลองแบบนี้นะครับ แล้วก็องค์ขุนแผนเองนะครับ องค์ขุนแผนเองก็มี ความสวยนะครับ มีความสวยงามมากนะครับ นี่ครับ เนื้อหาสวยงามมากครับ ทั้งหน้าตานะครับ ทั้งหน้าตา เนี่ยครับ ต้องแยก ต้องแยกเอามาทำคลิปต่างหากเลยครับ เพราะว่า เป็นพระที่สวย ผิวพรรณดีมากนะครับ แล้วเนื้อหาเนี่ยวันนะออกส้มเลยนะครับ ออกส้มเลยนะครับ องค์นี้นะครับ ดูนะครับ คราบไข่เนี่ย ติดชัดนะครับ พิจารณาง่ายมากครับ ขุนแผนทรงพลใหญ่นะครับ ขุนแผนทรงพลใหญ่ องค์นี้นะครับ สวยเหลือเกินครับ ต้องบอกว่าสวยเหลือเกิน สวยจัดจริงๆนะครับ วันนี้ได้พระสวยมาหลายต่อหลายองค์นะครับ นี่ครับ มวลสารล้นๆเลยนะครับ มวลสารล้นๆเลย พระสวยเกินเบอร์มากครับ องค์นี้พระสวยเกินเบอร์มากนะครับ องค์ที่หนึ่งผ่านไปนะครับ เป็นพระขุนแผนทรงพลใหญ่สวยขนาดนี้นะครับ องค์ที่สองครับ เป็นทรงพลใหญ่นะครับ นี่ครับ แต่พิมพ์นี้นะครับพิมพ์นี้เป็นเนื้อดินผสมว่านสบู่เลือดนะครับเนื้อดินผสมว่านสบู่เลือด เนื้อหาก็ ชัดเจนจัดจ้านนะครับเนื้อหาก็ นี่ครับ ออกเป็นแนว ออกเป็นว่านสบู่เลือดนะครับแบบนี้ เนื้อสวยจัดมากครับแต่ละองค์วันนี้นะครับ ผมจะรอไลฟ์สดทีเดียวก็ เท่าที่ผมสังเกตเราน่าจะมีลูกค้าสองกลุ่มสองประเภทนะครับก็คือลูกค้าที่เขาชอบดูไลฟ์สดเนี่ยนะครับเขาก็ดูนะครับ ส่วนลูกค้าที่ชอบดูคลิปอัปเดตเนี่ยเขาก็ไม่ดูในไลฟ์สดนะครับก็มีลูกค้าถามว่าเอ๊ะไม่มีพระเข้าใหม่แล้ว สองสาม วันนี้ ผมมีทุกวันนะครับพระเข้าใหม่แต่ว่าเออเราลืมไปว่าเราไม่ได้ไลฟ์เราไม่ได้ อัปเดตด้วย การทำคลิปนะครับเราไลฟ์สดเราก็ไลฟ์สดจบก็จบกันไปเลยนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับต่อไปก็จะขยันขึ้นนะครับก็ถ้า เราอัปเดตด้วยคลิปแบบนี้นะครับคุณจะเห็นพระเนี่ยค่อนข้างจะชัดขึ้นนะครับ เห็นพระค่อนข้างชัดขึ้นเนื้อหาอะไรแบบนี้เพราะว่าเป็นเป็นโปรแกรมกล้องนะครับไม่ได้ ผ่านอินเทอร์เน็ตเหมือนกับที่เราไลฟ์สดนะครับผ่านอินเทอร์เน็ตมันจะยึกยือบ้างมันแล้วแต่สัญญาณบางทีสัญญาณดีก็ภาพสวย บางทีสัญญาณไม่ดีภาพก็ไม่สวยนะครับขุนแผนไข่ผ่าซีกเนื้อดินผสมทรายเสกองค์นี้หน้าตาคุณเห็นไหม หน้าตาเป็นตั๊กแตนเลยนะครับหน้าตาแบบสวยมากครับ นะครับ หน้าตาเป็นตั๊กแตนเลยแล้วปากจู่นิยมนะครับ ปากจู่นิยมแบบนี้ นะครับ เนื้อดินผสมทรายเสกนะครับนี่ครับพระสวยสมบูรณ์ครับด้านหลังก็มีนิดนึงนะครับมีนิดนึงกระเทาะไปนิดนึงนะครับแต่ก็ ก็จะกระเทาะนานแล้วดั้งเดิมแล้วนะครับจนไม่เห็นแผลไม่เห็นอะไรละนะครับก็ปกตินะครับเล็กน้อยครับแบบนี้นะครับไม่ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวเนื่องอะไรกับพระนะครับ สวยๆหน้าตาโปนแบบนี้เลยนะครับหน้าตาสวยมาก นะครับ แล้วก็มา ทรงพลเล็กนะครับ นี่ครับ เนื้อดินครับ สวยจัดมาก นะครับเนื้อดินสวยจัดมาก วันนี้ได้ของสวยทุกองค์จริงๆแล้วนะครับจริงๆแล้วผมซื้อเน้นซื้อพระสวยนะครับจะพยายามเอาพระที่สวยเนื้อแกร่งๆนะครับ อ่าเพราะว่าผมขายเนี่ยผมขายพระสวยมันสบายใจพี่นะครับพระเนี่ยไม่มีเหลือ ไม่มีเหลือครับเพราะเราขายพระสวยเนี่ยนะครับแค่จะขายช้าขายไวเท่านั้นเองนะครับ อ่าสบายใจได้นะครับแต่ถ้าซื้อพระหย่อนหย่อนมาเนี่ยนะครับโอกาสเหลือมันเยอะครับ นะพี่นายไปดูที่กำลังอุ่นแกงอยู่อ่ะ เออ อุ่นแม่มันอุ่นแกงอะไรอยู่
ดูต้มยำให้ด้วยนะ
เอ่อต้มยำเดี๋ยวอุ่น
แล้วก็อุ่นในนั้นต่อแกงไอ้นั่นน่ะ
นี่ครับ พระสวยมากครับพระสวย เนื้อหาชัดเจนครับ ลักก็ มี หลุดบ้างอะไรบ้างก็เป็นธรรมชาติครับ ก็เป็นธรรมชาติครับ สวยเดิม นี่ครับ อีกองค์หนึ่ง นี่ครับ อีกองค์หนึ่งก็เป็นลงรักลงทองนะครับขุนแผน เหมือนกันครับความคมสวยชัดเจนครับมีลงรักลงทองมาแบบนี้ นะครับลงรักลงทองมา นี่แล้วด้านหลัง องค์นี้หลังสวยครับ หลังมันปาดแบบหลังแบบธรรมชาติเป็นหลังกดแบบนี้นะครับหลังไม่ได้ปาดนะครับ องค์นี้เป็นธรรมชาติมากนะครับเนี่ย ร่องรอยในการกดการทำองค์นี้เป็นธรรมชาติมาก นะครับชอบองค์ไหนนะครับคุณแคปหน้าจอนะครับแล้วส่งมา ในไลน์บ้านกูมีดี FC ได้เลยนะครับองค์ไหนที่ชอบนะครับแคปหน้าจอแล้วส่งมาสามถามไถ่ราคากันไม่แพงครับแบ่งปันให้กันได้ นะครับไม่แพง นะครับ ก็จะมี อันนี้นะครับนี่ครับ เป็นขุนแผนอุ้มไก่อุ้มกุมารนะครับอุ้มไก่อุ้มกุมารเป็นเนื้อดินยุคต้นครับช่วงปี สองพันห้าร้อย นะครับเนื้อหา จัดจ้านมากองค์นี้นะครับสวยแชมป์ๆเลยนะครับสวยแชมป์ๆเลย นี่ครับ ก็ ลูกค้าชอบแบบไหนก็ จัดมาเลยนะครับชอบแบบไหนจัดมาเลย วันนี้เราเอาขุนแผนสวยๆนะครับมารวบรวมไว้ให้นะครับแล้วก็มี ขุนแผน กุต้นพิกุลนะครับ นี่ครับ ขุนแผนกุต้นพิกุลอุ้มกุมารนะครับทรงไก่ชนแบบนี้นะครับยุคต้นนะครับเนื้อผงพุทธคุณกุต้นพิกุลนะครับแบบนี้สวยๆนี่ครับ สวยๆเลยนะครับ กุต้นพิกุลได้มาสององค์นะครับอันนี้ไก่ชนนะครับอุ้มกุมารไก่ชน อีกอันหนึ่งเป็นขี่ไก่ครับเป็นเลี่ยมเดิมแบบโบราณนะครับแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับแต่นี่อยู่ในเลี่ยมนะครับมันส่องไม่ชัดครับเพราะว่า เนื้อหาเนี่ยมันโดนพลาสติกเนี่ยนะครับมันครอบคลุมพลาสติกมันเหลืองอะว่าง่ายๆมันเก่ามากพลาสติกเนี่ยนะครับ สวยอยู่นะครับดูจากพระก็แต่ว่าไม่มีการแตกหักนะครับเจ้าของบอกว่าไม่แตกหักนะครับก็ ปกติพระสมบูรณ์ดีนะครับอันนี้เนื้อผงพุทธคุณนะครับกุต้นพิกุลพิมพ์ขี่ไก่ พิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ขี่ไก่ เลี่ยมวินเทจมานะครับ ก็โอเคนะครับใครชอบยังไงก็ สอบถามเล่นหาในตามแบบที่ตัวเองชอบนะครับผมเองก็จะอัปเดตให้ดูอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็วันนี้ก็ไปได้นี่ครับนางกวักนะครับ นางกวักนะครับยุคต้นของหลวงพ่อกวยนะครับไม่ใช่องค์เดิมนะครับนี่ คือมีแบบนี้ผม ผมซื้อหมดนะครับมีแบบนี้ผมซื้อหมดซื้อเรื่อยนะครับเจอปุ๊บก็ซื้อแหละนะครับเป็นเนื้อน้ำมันครับแบบนี้ นะครับ นี่นะครับ ชอบองค์ไหนก็ ติดต่อเข้ามาได้ครับคุณแคปหน้าจอ อ่าติดต่อเข้ามาได้นะครับมีแบบนี้ผม มันแท้ดูง่ายเราซื้อหมดนะครับ ซื้อหมด นะ จะขายผมก็ได้นะครับจะขายผมก็ได้จะซื้อผมก็ได้ได้หมดนะครับ เนื้อจัดชัดเจนดีครับ นี่ครับเป็นเนื้อน้ำมันจัดๆเลยนะครับ มีมวลสารมีแร่มีอะไรโผล่โอ้โห สวยมากครับองค์นี้ นะ ได้ทั้งสององค์ครับใครชอบองค์ไหนก็องค์นั้นนางกวักถอดพิมพ์งาแกะหลวงพ่อเดิมยุคต้นนะครับแบบนี้ เอาละ แล้วก็ยังมีอะไรอีกไหม ยังมีอะไรอีกหรือเปล่า ครับโอเค นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ อย่าลืมนะครับ แอด อันนี้ไว้นะครับ คิว อาร์ Code บ้านกูมีดีนะครับอ๋อแล้วเดี๋ยวผมทิ้งท้ายไว้ให้นิดนึงนะครับ ทิ้งท้ายไว้ให้นิดนึงว่า ใครที่สนใจนะครับ ก็รีบทักมานะครับ เพราะว่า ราคาเนี่ยผมเปิดให้เบาบางนะครับ เปิดให้เล่นหาได้ทุกคนนะ สนใจองค์ไหนทักมาได้เลย